นิสสันประเทศไทยเปิดตัว Terra Sport ใหม่ล่าสุด หลังจากมีการเผยโฉมครั้งแรกในฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้ แม้การตกแต่งจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ คือเสริมการตกแต่งโทนสีดำรอบคัน พร้อมวางตำแหน่งไว้เป็นเรือธงสูงสุดในราคาระดับ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท แน่นอนว่ารุ่นดังกล่าวจะเป็นการกระตุ้นตลาดช่วงต้นปี ก่อนโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์เดือนมีนาคมนี้ Nissan Terra Sport รถยนต์อเนกประสงค์ระดับพรีเมียมของทางค่าย เสริมรูปลักษณ์ภายนอกและภายในใหม่ ให้มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ได้แก่กระจังหน้าสีดำ ชุดแต่งกันชนหน้าหลังสีดำเงาสปอร์ต แผงกันกระแทกด้านหน้าและหลังสีดำ ฝาครอบไฟตัดหมอก กระจกมองข้าง ราวหลังคา มือจับประตูสีดำ และบันไดข้างสีดำเช่นกัน ด้านหลังจะมีสปอยเลอร์ คิ้วคาดฝาท้าย และเสาอากาศ shark fin รวมไปถึงสัญลักษณ์สปอร์ตสีดำแดง สิ่งที่ต่างไปจากเวอร์ชันฟิลิปปินส์ คือล้ออัลลอยจะเป็น สิบแปด นิ้วลายเดิมนะครับ ฟิลิปปินส์จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วสีดำ ลายเดียวกันกับปิกอัพ Nissan Navara Nissan Terra Sport มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสาม ลิตร twin turbo แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด รองรับน้ำมันดีเซลได้ทุกชนิดนะครับ ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ช่วงล่างด้านหลังแบบ ห้า ลิงก์ เพื่อการทรงตัวที่ดีและมั่นใจขณะเดินทาง ภายในห้องโดยสารจะมีเสียงรอบทิศทางจากโบส พร้อมลำโพง แปด ตัว มีหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว หน้าจอบนเพดานสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ขนาดใหญ่ถึง สิบเอ็ด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อผ่านช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วนความปลอดภัยจัดเต็มทั้ง Active และ Passive เช่นช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ กล้องมองภาพรอบทิศทาง Blind Spot Warning เตือนเมื่อรถออกนอกเลน เตือนวัตถุขณะถอยหลัง และยังมีกระจกมองหลังอัจฉริยะ สามารถแสดงภาพผ่านกล้องด้านหลังได้อีกด้วย ราคาจำหน่ายของ Terra Sport อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมตัวถังสามสี คือสีเทาใหม่ สีขาวและสีดำ ซึ่งในฟิลิปปินส์จะมีสีแดงให้เลือกด้วยนะครับ แน่นอนว่ารุ่นสปอร์ตนี้จะไปชนกับ Isuzu Mu X Phantom Collection ที่มีการตกแต่งโทนสีเข้มรอบคัน และมีการแนะนำสีเทาใหม่เช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นการปะทะกันของสองรุ่นล่าสุด แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องยอดขาย Isuzu ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับ รอดูว่าการมาของ Terra Sport จะช่วยแบ่งสัดส่วนในตลาดได้มากน้อยแค่ไหน